ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงกันเช่นเคยนะครับ ย้ำเสมอว่าผมดูอย่างตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลายนะครับ ดูเป็นความบันเทิงนะ อย่าเอาไปคิดมากนะครับผมนะ ถ้าคำทำนายดีรับเอาไว้ ถ้ารู้สึกไม่ถูกใจอย่าเอาไปจิตตกอย่าเครียดนะครับ เพราะนี่คือการดูโดยรวมโดยกว้างไม่สามารถตรงกับทุกท่านนะครับ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผมในการดูดวงไพ่ยิปซีนี้ก็จะดูเป็นแบบ Pick a Card Pick a Deck นะครับตามสไตล์ผมนะครับจะมีไพ่ให้เลือกสามกองนะโดยจะมีองค์หลวงปู่ทวดเป็นองค์พระประธานแล้วก็มีไพ่ให้เลือกสามกองคือหนึ่งกองที่หนึ่งสีม่วงพระสมเด็จวัดระฆังกองที่สองสีเหลืองหลวงพ่อรวยและกองที่สามสีแดงหลวงพ่อทันใจอยากให้ทำสมาธิดีๆแล้วเลือกเพียงกองเดียวเพื่อให้ได้คำตอบที่ตรงใจที่สุดนะครับแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าดูแล้วเลือกแล้วรู้สึกไม่ตรงใจสามารถทำสมาธิใหม่เพื่อเลือกกองอื่นได้เช่นกันหรือจะปิดวิดีโอนี้พักไว้ก่อนแล้วค่อยกลับมาดูในโอกาสหน้าก็ได้เช่นกันเพราะวิดีโอนี้ไม่มีวันหมดอายุดูเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวันนี้จะดูกันในหัวข้ออะไรไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือความในใจที่เขาอยากจะบอกคุณอ่าเขามีอะไรในใจที่จะบอกคุณบ้างนะครับคุณกองที่หนึ่งวันนี้ผมเลือกใช้ไพ่ห้าใบนะ อ่าคุณได้ไพ่สองถ้วย Two of Cups โอ้ย แนวโน้มความน่ายินดีมาแล้วเด็กถือไม้เท้า Page of Wands เด็กถือถ้วยสองเด็กเลย Page of Cups โอ้โห สี่เหรียญ Four of Pentacles สามไม้เท้า Three of Wands ไม้เท้าหรือคทาก็ได้แล้วแต่จะเลือก อ่ามาขยายความกันนะคุณกองที่หนึ่งนะครับ ความในใจที่เขาอยากจะบอกคุณอ่าเขามีอะไรอยากบอกคุณไหมนะ อ่านตามหน้าไพ่เลยไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับกองที่หนึ่ง สองถ้วยขนาดนี้ ตีความสองอย่างนะอย่างที่หนึ่ง เขาอยากบอกรักคุณเอออย่างที่สองถ้าไม่ได้บอกรักคืออยากขอเป็นเพื่อนอยากขอเป็นมิตรอยากขอคืนดีอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานี่ที่บอกว่าตีความสองอย่างเพราะว่าสองถ้วยนี้เป็นความหมายด้านดีในแง่ของมิตรภาพก็ได้ความรักความสัมพันธ์แบบคู่รักคู่ครองก็ได้กัลยาณมิตรก็ได้ยังไม่อยากให้ปักใจเรื่องความรักแบบคู่ครองมากเกินไปเพราะว่าไพ่แวดล้อมมันยังไม่ค่อยมี ใบไหนที่ส่งเสริมเรื่องคู่ครองความรักนะครับให้มองเป็นมิตรภาพไว้ก่อนแล้วกันเอาเป็นว่าเขามาดีเขาอยากบอกคุณเรื่องความสัมพันธ์ดีๆเขาอยากมอบความสัมพันธ์ดีๆให้คุณอืม มีแนวโน้มที่จะได้เจอคนอายุน้อยกว่าอย่างน้อยหนึ่งคนหรือสองคนขึ้นไปมีสองเด็กขึ้นมาเราทายตรงๆอย่างเงี้ยแหละไม่ต้องไปตีความให้อ้อมโลก เด็กไม้เท้าหนึ่งคนเด็กถ้วยหนึ่งคนคุณมีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องกับคนกับคนอายุน้อยกว่าหรือพลังงานกลับกันคุณจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเขาก็ได้ พลังงานสามารถสลับกันได้แม้แต่คนที่อายุเท่ากันหรืออายุมากกว่าแต่มีหัวใจซุกซนมีหัวใจสดชื่นแบบเด็กๆก็ได้นะครับประมาณนี้อืม มันไม่ใช่เท่าทารกนะอย่าไปตีความแบบนั้นเออให้เรียกว่าเป็นผู้ใหญ่หัวใจเด็กมีความสดใสร่าเริงแบบนี้แล้วกันนะประมาณนี้เด็กกว่าแก่กว่าเท่ากันได้หมดแต่ที่แน่ๆมีหัวใจสดใสเหมือนวัยรุ่นเหมือนเด็กเออ และมีแนวโน้มที่จะหนึ่งถึงสองคนขึ้นไปด้วย พลังงานสองเด็กขนาดนี้ คุณจะมีเด็กมาจีบหรือเปล่าเออคนที่คุณนึกถึงคนที่คุณถามถึงอยู่นี้เป็นคนอายุน้อยกว่าดังกล่าวหรือเปล่าหรือเป็นลักษณะที่ผมกล่าวไปแล้วหรือเปล่านี่ลองดู อืม เขาอยากมามอบความสัมพันธ์ดีๆให้คุณเพียงแต่ตอนเนี้ย คุณดัน รักตัวเองมากกอดตัวเองมากยังไม่อยากยุ่งกับใครเออใช่ไม่ใช่ตรงไม่ตรงนี่คือพลังงานรวมนะ คุณกำลังมองอนาคตกำลังมองเป้าหมายกำลังคิดถึงเรื่องการพัฒนาตัวเองการพัฒนางานพัฒนาอาชีพพัฒนาธุรกิจหรือแม้แต่พัฒนาการใดๆก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองการเรียนการเงินการงานการศึกษาได้หมดเออความสัมพันธ์ไม่เด่นในตัวคุณตัวคุณตอนนี้พลังงานความสัมพันธ์ไม่เด่นเรียกว่าคุณไม่ได้ใส่ใจใครสักเท่าไหร่คุณใส่ใจตัวเองรักตัวเองกอดตัวเองมากและมองความสำเร็จของตัวเองเป็นที่ตั้งซึ่งก็ดีแล้วเพราะว่าคนเรานั้นไม่ว่าจะแวดล้อมไปด้วยคนมากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่แต่คนเราเกิดคนเดียวตายคนเดียวเวลาสำเร็จก็ประสบความสำเร็จคนเดียวส่วนคนแวดล้อมถือเป็นปัจจัยภายนอกที่เราจะรับไว้ตามสมควรแก่เหตุนะครับเออใครดีก็อยู่แวดล้อมไปใครไม่ดีคัดออกแบบนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่คุณรักตัวเองมากมองเป้าหมายชีวิตของตัวเองมากตอนนี้นะเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ควรทำอืมทีเนี้ย ไอ้ความในใจที่เขาอยากบอกคุณเนี่ยเขาอยากมอบสิ่งดีๆให้คุณมอบถ้วยให้คุณเนี่ยเออความอยากมอบความสัมพันธ์อันดีให้คุณก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าคุณจะจะน้อมรับไว้ไหมจะอยากอยากจะรับไว้ไหมเออเพราะดูแล้วคุณรักตัวเองมากตอนเนี้ย บางท่านนะบางท่านนะบางคนอาจจะ รู้สึกว่าเฮ้ยรำคาญอย่าเพิ่งมาช่วงนี้อย่ามาทำให้ฉันเสียสมาธิ ไอ้ความรักอะไรความสัมพันธ์อะไรเอาไว้ก่อนยังไม่เอาตอนนี้อ่าเป็นไปได้ในบางท่านแต่ถ้าบางท่านมองมองกันอยู่เล็งๆกันอยู่ ยังเปิดใจสักหน่อยเออก็มองว่าเฮ้ยรับไว้หน่อยก็ไม่เสียหายความสัมพันธ์ครั้งนี้อย่างน้อยไม่ต้องคิดเรื่องเป็นคนรักคู่ครองอะไรหรอกคิดแค่ว่าได้เพื่อนเพิ่มได้มิตรเพิ่มหรืออย่างน้อยๆเฮ้ยเขารักเราเขาชอบเรานะมีคนรักดีกว่ามีคนเกลียดแค่นี้ก็พอแล้วครับในเบื้องต้นนะประมาณนี้คุณกองที่หนึ่งเออการรักตัวเองการพัฒนาตัวเองเป็นสิ่งที่ดีดีมากด้วยแต่บางทีเราก็รักตัวเองมากเกินไปจนกอดตัวเองแน่นกอดตัวเองแน่นมากจนไม่เปิดตาเปิดใจมองใครเลยอาจทำให้เสียโอกาสดีๆได้เออบางทีคนดีๆเขาอยากเข้าหาเนี่ยฮะคนดีๆเขาอยากเข้าหาเนี่ยแต่คุณก็ไปอืมปิดตาปิดใจหรือเปล่าปิดโอกาสเขาหรือเปล่าลองให้โอกาสเขาดูไม่ได้เสียหายอะไรถ้าเข้ามาแล้วไม่ดีก็ค่อยคัดออกทีหลังก็ได้เออรับมาดูก่อนรับมาดูใจรับมาศึกษาค้นหากันก่อนนะ ค้นหาศึกษาดูใจกันก่อน ค้นใจกันก่อนว่าลึกๆแล้วในใจมันมีอะไร ซึ่งถ้าคุณเปิดใจมากพอเขาก็จะกล้าเปิดใจมากขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน ใจแลกใจเคสนี้ชัดเจน เขาอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณไม่ว่าฐานะอะไรก็เอา ขอให้มีคุณอยู่ในชีวิต ขอให้เขาได้อยู่ในชีวิตคุณ แค่นี้เลยคุณกองที่หนึ่งนะ คุณรักตัวเองมากเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าคุณเปิดใจสักนิดเปิดตาสักหน่อยคุณจะเห็นว่ามีคนรอบตัวใกล้ๆตัวคุณนี่แหละ เออ และมากกว่าหนึ่งคนด้วย อยากเข้ามามอบความสัมพันธ์อันดีให้กับคุณ ส่วนจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ไปสู่ขั้นไหนก็ค่อยว่ากันในอนาคต ไม่ต้องรีบไม่ต้องซีเรียสครับผม พัฒนาตัวเองต่อไปดีแล้ว ตั้งหน้าตั้งตาทำงานต่อไปดีแล้วนะครับ ความสัมพันธ์ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะทำให้คุณชุ่มชื่นหัวใจได้ ลองเปิดใจรับดูนะครับ ประมาณนี้นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกความในใจของเขา เขาอยากมอบความสัมพันธ์ที่ดีให้คุณนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกองที่สองกันเลยครับไปโอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่สองกับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อ ความในใจที่เขาอยากบอกคุณนะเขามีอะไรอยากบอกคุณอ่าคุณกองที่สองผมเลือกใช้ไพ่ห้าใบวันนี้ คุณได้ไพ่หกถ้วย Six of Cups อืม The Star ข่าวดีอีกแล้วกองนี้ดีกองนี้ดี Strength Strength อ่าราชินีดาบ Queen of Swords โอ้ยหนึ่งดาบมาด้วย Ace of Swords ทั้งราชินีดาบทั้งหนึ่งดาบ คุณใจแข็งมากเลยตอนเนี้ย <laughs> เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวไม่ยุ่งใคร มุ่งธุระตัวเอง มุ่งเป้าหมายตัวเอง หรือไม่ก็ตั้งธงไว้แล้วว่าจะต้องทำนี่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 อย่างนี้อย่างนี้อ่ะมาขยายความกันนะ ผมอ่านตามหน้าไพ่ไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับหกถ้วย The Star Strength สามใบนี้บอกชัดเลยความในใจของเขาเขาอยากเป็นมิตรกับคุณกรณีที่ยังไม่ได้รู้จักกันเขาอยากเข้าหาคุณอยากเป็นเพื่อนคุณอยากรู้จักคุณอ่ากรณีที่ยังไม่รู้จักนะ ถ้ารู้จักกันแล้วแปลว่าอยากสานสัมพันธไมตรีให้มากกว่าที่เป็นอยู่ อยากพัฒนาจากคนรู้จักเป็นเพื่อน อยากพัฒนาจากเพื่อนเป็นคนรักอะไรแบบนี้ได้เลย เออ มีโอกาสเป็นคนที่อยู่ในแวดวงสังคมเดิมๆรู้จักกันอยู่แล้วเพื่อนในวัยเด็กเพื่อนในวัยเรียนเพื่อนในวัยทำงานเพื่อนเก่า ลูกค้าเก่าใครก็แล้วแต่ connection เพื่อนของเพื่อนพี่ของน้องน้องของเพื่อน ใครก็ได้ที่เคยอยู่ในชีวิตคุณแล้วไม่ใช่คนใหม่เอี่ยมซะทีเดียว เออ เป็นคนเก่าๆที่จะวนกลับมาบางคนบอกเอ้ยคนเก่าๆไม่อยากเจอ อย่าไปคิดอย่างนั้นบางทีเวลาเปลี่ยนนิสัยเขาเปลี่ยนแล้วนะ ลองเปิดใจดู เขามองคุณเป็นคนน่าสนใจมากนะเวลาเนี้ยเออเขาอยากเข้าหาคุณชัดเจนนะ The Star ใครๆก็มองคุณ คุณมีตัวเลือกคุณเป็นคนเด่นในสังคมของคุณ ไม่จำเป็นต้องมีชื่อเสียง แต่ถ้ามีชื่อเสียงก็ดี เรียกว่าใครๆในสังคมของคุณก็รู้จักคุณ เดินมาร้อยคุณคุณเด่นสุดแบบนี้ แปลว่าหล่อแปลว่าสวยก็ได้ หน้าตาดีรูปร่างดีได้ด้วย เออ Strength เขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างให้คุณเพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ดีๆ นี้เกิดขึ้น แบบว่าอะไรก็ยอม นี่ นี่คือความในใจของเขา อะไรก็ยอม ขอให้ได้รู้จักคุณ ขอให้ได้เป็นเพื่อนคุณ ขอให้คุณรับเขาเข้ามาในชีวิตอะไรแบบนี้ เออ เขาอยากมีตัวตนในชีวิตคุณ แต่ตอนนี้คุณน่ะ กำแพงสูงโลกส่วนตัวสูงคุณอาจจะเคยผิดหวังมาหรืออาจจะมีชีวิตสุขสบายดีเพียงแต่ว่าตอนนี้คุณมีเป้าหมายชัดเจนเอออยากทำการอะไรบางอย่างเพื่อตัวเองหรือตั้งธงใดๆไว้ตั้งสเปคใดๆไว้ว่าฉันจะเอาแบบนี้ฉันต้องการแบบนี้เท่านั้นถ้าไม่ใช่ไม่เอาอะไรแบบนี้เออซึ่ง มีโอกาสที่เขาคนนี้จะไม่ได้ตรงสเปคคุณหรืออาจจะมาทำให้คุณรู้สึกรำคาญเพราะคุณจะขี้รำคาญได้ง่ายเลยเออไม่ชอบอะไรฟันฉับทิ้งเลยเออฟันขาดสองท่อนเลยนะ <laughs> คุณมีโอกาสขี้รำคาญนะมีโอกาสเป็นคนขี้รำคาญไม่ชอบอะไรตัดทิ้งเลยนั่นประมาณนี้ได้แล้วก็มีเป้าหมายชัดเจน การจะเข้ามาของเขาได้มันก็ไม่ง่ายเขาเลยมีความในใจอยากบอกคุณว่าเฮ้ย จะให้ฉันทำยังไงให้เข้าไปอยู่ในชีวิตเธอได้บอกมาซิบอกมาหน่อยได้ไหมช่วยบอกหน่อยได้ไหมจะทำยังไงถึงจะได้รู้จักกันมากกว่านี้จะได้พัฒนาความสัมพันธ์มากกว่านี้เออเธอมีใครหรือยังเธอมีคู่รักแล้วมีแฟนแล้วหรือยังถ้าฉันจะเข้าไปสานสัมพันธ์กับเธอเธอจะว่าอะไรไหมอะไรแบบนี้นี่นั่นโน่นเยอะไปหมดสารพัดในหัวเขาเยอะไปหมดที่เขาอยากบอกคุณแต่หลักๆใจความสรุปก็คืออยากมอบความสัมพันธ์ดีๆให้และมีโอกาสเป็นความสัมพันธ์ต่างวัยได้ด้วยนะแน่นอกจากเป็นคนเก่าในชีวิตของกันและกันแล้วมีโอกาสที่จะเป็นความสัมพันธ์ต่างวัยได้ด้วย เขาพร้อมทำทุกอย่างเพื่อคุณเขายอมคุณมากเลยเออ เขามองคุณเป็นคนที่น่า น่าทำดีด้วยเรียกว่าต่อให้คาดหวังผลไม่ได้เขาก็ยินดีทำเพื่อคุณยินดีทำสุดความสามารถเพื่อคุณเพราะคุณโดดเด่นเหลือเกินในสายตาเขาคุณหล่อคุณสวยมากในสายตาเขาเออ ประมาณนี้คุณกองที่สองความในใจของเขาสิ่งที่เขาอยากบอกคุณคือเขาอยากเข้าหาคุณอยากผูกสัมพันธ์ผูกมิตรไมตรีกับคุณให้มากกว่าที่เป็นอยู่คุณจะรับเขาได้ไหมลองไปพิจารณาดูนะครับตรงไม่ตรงลองดูนะนี่คือพลังงานรวมคำทำนายของผมไม่สามารถครอบงำชีวิตคุณได้จะเกิดเหตุการณ์ใดๆอยู่ที่ดวงเป็นแนวทางแล้วก็การใช้ชีวิตจริงของคุณการปฏิบัติจริงด้วยนะครับและบุญวาสนาแต่ละท่านก็ไม่เท่ากันนะครับขอเป็นกำลังใจให้ครับผมโอเคเดี๋ยวไปต่อกองสามกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามกับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้นะหัวข้อความในใจของเขาคืออะไรสิ่งที่เขาอยากบอกคุณคืออะไรเขาอยากบอกคุณว่าอะไรตอนเนี้ย ผมผมเลือกใช้ไพ่ห้าใบนะวันนี้นะคุณกองที่สามคุณได้ไพ่อัศวินไม้เท้า Knight of Wands The Hangman มีการรอคอยใดๆเกิดขึ้น ไม่ฝั่งเขาก็ฝั่งคุณราชินีเหรียญ Queen of Pentacles สามดาบ อืม มีปัญหาหัวใจกันหรือเปล่า สองไม้เท้า Two of Wands โอเคมาขยายความกันตามหน้าไพ่เลยนะครับไม่สามารถตรงทุกท่านนะผมอ่านตามหน้าไพ่นะมาดูกันว่าจะตรงหรือไม่ตรงที่คุณเลือก เออสิ่งที่เขาอยากบอกคุณตอนนี้เหมือนว่าโทษนะ คุณมีปัญหากันหรือเปล่า คุณเป็นคู่รักที่เพิ่งเลิกกันหรือเปล่า คุณเทเขาหรือเขาเทคุณหรือเปล่าหรือมีความสัมพันธ์ซ้อนใดๆรักสามเศร้าเราสามคนหรือมากกว่าสามคน มีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ บุคคลที่สามไม่จำเป็นต้องเป็นชู้เป็นกิ๊กเป็นใครที่เกี่ยวข้องกับความรักบุคคลที่สามหมายความได้ถึงคนนอกใดๆใครก็แล้วแต่แม้แต่ผู้ใหญ่พ่อแม่เราที่ไม่ชอบความสัมพันธ์นี้บุคคลที่สาม สี่ ห้าการที่ผู้ใหญ่ไม่ชอบอ่าเขาผู้ใหญ่ฝั่งเขาไม่ชอบคุณอ่าผู้ใหญ่ที่มีอำนาจการตัดสินใจ หรือแทรกแซงความคิดแบบนี้ได้หมดนี่คือความหมายของมือที่สามได้หมดมือที่สาม สี่ ห้านะไม่จำเป็นต้องเป็นชู้เป็นกิ๊กเสมอไปเออหมายถึงผู้ใหญ่คนแวดล้อมที่ไม่เกี่ยวข้องเพื่อนก็ยังได้เออบางทีปรึกษาเพื่อนมากไปเชื่อเพื่อนมากไปความรักล่มได้นะครับแบบนี้นะสามดาบผมทายแบบนี้กับพลังงานกองนี้ ตอนนี้เหมือนคุณมองอนาคต คุณปล่อยวางเรื่องความสัมพันธ์คุณไปโฟกัสเรื่องพัฒนาชีวิตตัวเองแล้วก็ รอคอยบางอย่างแล้วพลังงานการรอคอยนี้กลับกันเป็นฝั่งเขาด้วยก็ได้ว่าเขาอาจจะรอคอยคำตอบบางอย่างจากคุณ สืบเนื่องจากสามดาบเมื่อกี้นอกจากจะตีความว่าการเลิกกันหรือการผิดใจกันตีความว่าเป็นความคลุมเครือสถานะไม่ชัดเจนก็ได้เขารอความชัดเจนจากคุณหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่เขาอยากบอกอยากถามเออ ดูแล้วคุณนะคุณเป็นคนที่เพียบพร้อมกว่าเขาสถานะราชินีเหรียญบ่งบอกความเพียบพร้อมกว่าเขาผมอ่านตามหน้าไพ่นะถ้าคุณผู้ชายมาดูสลับพลังงานกันได้เออ คุณดูเพียบพร้อมกว่าเขาแล้วเขาก็อยากเข้าหาคุณมากเขาอยากเข้าหาคุณมากตอนนี้เขาใจร้อนมากอยากบุกอยากเข้าหาคุณอยากจู่โจมเข้ามาคุยให้รู้เรื่องรู้ราวไปเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นจะเอายังไงจะให้ฉันทำยังไงเฮ้ยฉันผิดตรงไหนแม้แต่บางคนอาจจะโดนคุณเทโดนคุณเกลียดหรือว่าผิดใจกันโดยที่เขาก็ไม่รู้เนื้อรู้ตัวว่ามันเกิดจากอะไรเออขอเคลียร์ได้ไหมเขาอยากเข้าหาคุณอยากเคลียร์กับคุณแต่ยังไม่กล้ามาแต่ในใจมาเต็มที่แล้วแต่ตัวยังไม่มาเออ เพราะเขากลัวว่าจะเป็นการทำร้ายจิตใจกันมากเกินไปแล้วคุณอาจจะไม่ยอมรับฟังไงนี่ประมาณนี้นะครับ ตรงไม่ตรงลองดูนะถ้าไม่ตรงตั้งสมาธิใหม่แล้วเลือกกองอื่นได้อืมมีปัญหาแน่นอนกองสามเนี่ย แต่โชคดีอย่างที่คุณใจแข็งคุณเป็นราชินีเหรียญที่มีพร้อม คุณเป็นคนที่ไม่ง้อใครจะมาใครจะไปคุณไม่ง้อแล้วแต่เลยครับแล้วแต่เลยค่ะอะไรแบบนี้ อ่าคุณโฟกัสตัวเองเป็นหลักแล้วตอนเนี้ยเขาจะเข้าหาคุณยากขึ้นนี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกนี่แหละคือสิ่งที่เขาอยากบอกเขารู้สึกว่าเขาเข้าหาคุณยากจังทำไงจะได้คุยกับคุณเมื่อไหร่คุณจะเปิดใจคุยกันคุณบล็อกเขาหรือเปล่าเออคุณปิดกั้นปิดการสื่อสารเขาหรือเปล่าด้วยซ้ำเหอะนะประมาณนี้ เอาเป็นว่าเหตุการณ์นี้ยืดเยื้อแน่นอนอืมแต่ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องใจเสียทุกอย่างมีทางคลี่คลาย เมื่อวันใดวันหนึ่งที่คุณค้นพบทางเดินของตัวเองอย่างชัดเจนว่าคุณจะเดินหน้าต่อไปในทางไหนแล้วก็ใช้ความพร้อมของคุณให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะ คุณจะได้คำตอบด้วยตัวเองว่าตัวคุณจะทำยังไงและคุณจะยอมเปิดใจเปิดช่องทางให้เขาติดต่อสื่อสารมาหรือไม่ ย้ำเลยว่าสิ่งที่เขาอยากบอกอยากพูดตอนนี้ความในใจของเขาก็คือเขาอยากมาเคลียร์กับคุณอยากมาเคลียร์ใจอยากมาง้อหรือแม้แต่ ขอคืนดีหรือถ้าขอคืนดีไม่ได้เคลียร์ใจกันก็พอจะได้ไม่มีอะไรติดค้างแค่นี้นะอย่างน้อยก็ประมาณนี้จะได้ไม่มีอะไรติดค้างกันจะได้ไม่โกรธกันมีคนรักดีกว่ามีคนเกลียดเรื่องอะไรจะโกรธกันให้เหนื่อยประมาณนี้ครับนี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณกองที่สามตรงไม่ตรงลองดูนะครับคำทำนายผมไม่สามารถครอบงำชีวิตคุณได้นะมันอยู่ที่การกระทำของคุณด้วยนะครับก็โอเคเป็นกำลังใจให้ครับผม